สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เอฟ ซี Mobile กันเหมือนอีกรอบนะครับมีคนขอมาครับว่าอยากให้ผมเล่นสุ่มตำแหน่งอีกรอบครั้งนี้ผมจัดให้เลยนะ นะครับเริ่มกองหน้าฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ ได้ตำแหน่งปีกซ้ายนะโอ้โหเริ่มมา เว้ย คราวก่อนผมเอา วี อาร์ จะสูงสุดในทีมผมใช่ไหมครั้งนี้ผมเอา วี อาร์ น้อยสุดในทีมผมละ ก็คือนี่ฮะ เอ้า น้องเบคอน <laughs> แล้วเดี๋ยวผมก็ส่งตำแหน่งไปอีกรอบ อ่าเน็ต ไปมินิก อ่าเรนัลโด มันนะครับ กองหน้าฝั่งขวากันบ้างนะครับ แบ็คขวานะ โอ้ เอาคนนี้ก็ไม่ได้ข่าวอีกแล้วนี่ เอา หรือว่าครั้งแล้วก็ โอ้ลาที ไปที่หนึ่งร้อยไปครับดูตำแหน่ง ซี เอ็ม ดูตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม กันบ้างนะครับ เดี๋ยวตำแหน่งอะไรเอ่ย กองกลางธรรมดานะฮะ อ๋อคนนี้ไม่ได้ขายเหรอ อ๋อ ยังไม่ได้รับเงิน คือการ์ดทองแดงนี่คือผมขายแล้วนะผมขอเลือกพวกนี้ไปนะ ต่อมาคือแบ็คขวานะ โอเค ต่อมานะครับตำแหน่ง ซี เอ ตำแหน่ง ซี เอ็ม ตรงกลางนะครับ ให้ตำแหน่งของกองหน้านะ เอาเวลาที่เอา เอาแต่ในทีมผมก็คือวันนี้นะ สปอร์ตผมเลย นะครับ กองกลางฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ได้ตำแหน่งอะไรเอ่ย ซี ดี เอ็ม หาดาบอีกละ อ่า มาเริ่มกันนะครับ กองกลางฝั่งขวาบ้างนะครับ ได้ตำแหน่งของ แอล เอ็ม นะครับ มาดูกันนะครับ แบ็กซ้ายกันบ้างก่อนนะครับ เออ แบ็กซ้ายนะ จะได้ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นะครับ แอล เอ็ม แล้วต้อง อาร์ เอ็ม นะ มาดูกันต่อนะครับว่าตำแหน่งแบ็กขวาจะได้ใคร ปีกขวานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัวสำรองออกไปก่อนนะครับ มาดูกองหลังฝั่งซ้ายบ้างนะครับ จะได้ตำแหน่งอะไร ได้ตำแหน่งของ อาร์ เอ็ม นะครับ จะเอาคนไหนดีแล้วนี่ เอาต้องออกฝั่งนี้ มาดูตำแหน่งกองหลังฝั่งขวากันบ้างนะครับ ได้ตำแหน่งของกองหลังนะครับ เดี๋ยวผมหากองหลังระยะน้อยสุดก่อนนะฮะ แล้วผมจะใช้ผู้รักษาประตูที่ โอ วี อาร์ น้อยสุดในทีมของผมนะครับ นี่คือสภาพทีมของผมนะฮะ ผมจะแข่งหนึ่งนัดนะครับ ถ้าผมแพ้คือผมจะสุ่มแพ็คที่แพงสุดในงบของผมนะ ผมมีแค่ เอ่อ ไม่เยอะมากเท่าไหร่แค่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ฮะ อันนี้คือเน็ตผมปิง ผมไม่เจอนะ
มันลงหายว่าแล้วน่ะ
ครับ
เอามันเข้าลำโพงเลย
ครับ หนึ่งศูนย์ อันนี้พอดวงช่วยผมลิ้นเงินคือผมห้ามแพ้ห้ามเสมอนะ อันนี้คือโชคช่วยหรือ อะไรครับเนี่ย ครับ เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ฝั่งผมก็เน็ตปิงฝั่งนั้นก็เวลาน้อย อ้าว หน้าไปไหนเนี่ยฮะ อ้าว จบครึ่งแรกที่ สี่ศูนย์ นะครับทุกคน นี่คือเน็ตผมก็ปีนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็เด็กกาทองแดงนะ ถือว่าผมเอาเปรียบมือใหม่ครับนี่ ทุกคนคิดว่าผมแกล้งมือใหม่ไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่าผมแกล้งมือใหม่ไหมครับเนี่ย คือเขาไม่ใช่มือใหม่หรือเปล่าหรือไง ผมไม่แน่ใจ ถ้าเจอมือใหม่แล้วผมยิงขนาดนี้คือ อ๋อผมต้องขอโทษด้วยครับ อ้าวฝั่งนู้นเริ่มหมดแล้วครับ เริ่มบุกแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเริ่มบุกแล้วนะครับ ฟรีคิก หรือเปล่านี่ โอ้ นี่ ผมกล้าจะยิงฟรีคิกไกลเลยนะฮะ นะครับทุกคนหมดเวลาแล้วนะครับ ที่แปดประตูต่อศูนย์นะใครเป็นแฟนคลับเชลซีอย่าเพิ่งหัวเราะนะนี่เป็นแค่เกมนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคน เออแล้ว ผมมีนี่อยู่ ก็ ลีกนี่ครับลีกนะลีกของผมนั่นนะ ใช่ไหม นี่นะครับลีกของผมนะครับชื่อว่า TEWThailand นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีการรับสมัครอะไรทั้งนั้นนะครับใครจะเข้าก็เข้ามาได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอ้ยเอ้ยพูดอะไรเนี่ย แล้วไว้เจอใหม่นะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้อ่า ทุกคนมีแฟนครับทุกคนบ๊ายบาย เอ้ยอะไรเดี๋ยว ไปนะขอบคุณครับบ๊ายบายครับทุกคน